เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
นี่มันอะไรกันนะแม่
เออ เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า นี่อะไรของป้าเนี่ยป้าขโมยมะม่วงร้านช้ามาทอดในกระทะอย่างนี้ได้ไง
ฮะนี่แม่ไปขโมยมะม่วงเข้ามาจริงๆเหรอคะ
เฮ้อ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 
นี่ แกดูแลแม่ของแกดีๆหน่อยนะไม่ใช่ปล่อยให้มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาแบบนี้อ่ะ
เออขอโทษนะคะปกติแม่ฉันไม่เคยทำแบบนี้ถึงแม่ฉันจะสติไม่ดีเนี่ยแต่แม่ฉันไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ
นี่แล้วไอ้มะม่วงที่มันอยู่ในกระทะเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยฮะมันคืออะไรมะม่วงร้านฉันมันลอยมาลงในกระทะได้มั้งฮะ
เปล่าค่ะ
ไม่รู้อ่ะยังไงก็ต้องรับผิดชอบนี่รับผิดชอบค่ามะม่วงนี้มาเลยฉันคิดพันหนึ่ง
ฮะพันหนึ่ง มะม่วงมันแพงไปไหมอะคุณมะม่วงมันไม่ถึงโลเลยนะ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ฉันไม่ได้คิดแค่ค่ามะม่วงนะเว้ยฉันคิดค่าเสียเวลาด้วยแล้วก็ค่าเสียความรู้สึกของฉันด้วยเอาเป็นว่าไม่รู้อะยังไงงานนี้ก็ผิดเต็มๆจ่ายมาเลยรับผิดชอบด้วย แล้ว
ก็ได้ค่ะ ฉันชดใช้ค่าเสียหายคุณแล้วนะคะ
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ล่ะ
แม่ ไม่เป็นไรนะแม่เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ยช่างมัน <laughs> กูนี่มันฉลาดจริงๆเว้ยได้เงินพันหนึ่งมาใช้ฟรีๆแถมได้ทำลายขวัญกำลังใจคู่แข่งด้วย <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้เนี่ยจะไม่มีใครมาซื้อมะม่วงร้านกูเลยสักคนเลยเหรอวะ
ยี่สิบค่ะ ไปจ้า
เป็นเพราะไอ้แม่ค้าร้านกล้วยทอดแล้วก็แม่ประหยัดของมันแน่ๆเลยดูดิมันเปิดร้านขายแข่งกับร้านกูคนแห่ไปซื้อกล้วยทอดหมดเลยไม่มีใครมาซื้อมะม่วงร้านกูเลยสักคนน่ะ บ้าเอ้ยเจ็บใจว่ะ ทำไงดีวะ คิดออกแล้วเว้ย <laughs> เจอแน่ <laughs> เนาะเนาะเว้ยวันนี้ <laughs> มะม่วงจ้ามะม่วง <laughs> มะม่วงลูกสวยๆเลยจ้า <laughs>
ทำไงดีเนี่ยเพิ่งขายของได้ทุนคืนพันหนึ่งแต่ก็ต้องเสียไปกับค่ามะม่วงอีกพันหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อ ทำไมมันซวยแบบนี้วะ แม่ แม่ไม่ต้องกังวลนะถึงแม่จะเป็นคนทำหรือไม่ได้ทำเนี่ยนุชก็ไม่โกรธแม่หรอก แต่นุชแค่เซ็งนิดหน่อยอะที่เสียไปตั้งพันหนึ่ง เราจะเอาไงดีกับมะม่วงนี่ดีแม่ แม่ระวังร้อนนะ แม่ นุชคิดออกแล้วว่าจะเอาไงต่อดี มะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้า อร่อยอร่อยกรอบๆเลยจ้าเล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามา มะม่วงทอดจ้ามะม่วงทอด มะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้า กรอบๆเลยนะจ้า
มะม่วงทอดน้ำปลาหวานไม่เคยได้ยินเลยว่ะเฮ้ย ลองไปดูดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับลูกค้าเอ้ยลูกค้ามานี่ก่อนเอ้ยจะไปไหนอะ
มะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้า
เออแม่ค้าครับมะม่วงทอดน้ำปลาหวานนี่มันเป็นยังไงล่ะครับผมไม่เคยได้ยินเลยอะ
เป็นเมนูใหม่ของทางร้านเลยจ้ะแม่ค้าเพิ่งคิดค้นได้เป็นมะม่วงสุกหวานอมเปรี้ยวนิดๆชุบแป้งทอดกินกับน้ำปลาหวานเนี่ยอร่อยมาก
อ๋อ
ลองชิมดูนะคะ
อืม โหอร่อยมากเลยแม่ค้าเข้ากันเฉยเลยอ่ะ ขอคำขออีกคำ อืมอร่อยจริงๆ อืมอร่อยมากเลยครับผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ อืมถ้างั้นฉันเอา
เฮ้ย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  นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่แกเอามะม่วงมาชุบแป้งทอดขายเหรอจะบ้าปะเนี่ย
ใช่ ก็ฉันอุตส่าห์เสียเงินให้คุณตั้ง หนึ่งพัน บาท ฉันก็ต้องหาวิธีเอาทุนคืนจากมะม่วงนี้ด้วยสิคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ทำให้ฉันได้คิดค้นเมนูใหม่ เอากี่กล่องจ๊ะ
ผมเอา สามกล่องครับ
ได้เลยค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ จ้า
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้ยมันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิวะ
แม่ แม่
อีป้านะอีป้าเจอดีเนี่ย
โอ้ยน่ากินเว้ย แม่
สวัสดีครับแม่ค้าขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละสี่สิบจ้ะ
อืมงั้นผมเอาสามชุดจ้ะ
ได้เลย รอสักครู่นะคะ
อุ้ยช่ำๆเลย
สามกล่องร้อยยี่สิบค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ครับไม่ต้องทอนนะครับ
เอาให้มาพอดีค่ะ รับกี่กล่องดีคะ
ผมเอาสองกล่องครับ
ได้ค่ะ
ผมเห็นรีวิวในอินเทอร์เน็ตแล้วดูน่ากินมากเลยนะครับ เลยตามพิกัดมาซื้อด้วยตัวเองเลยครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเมนูใหม่ของร้านฉันจะมีคนรู้จักเร็วขนาดนี้
แม่ค้าตัวจริงนี่สวยกว่าในเน็ตเยอะเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่าแปดสิบค่ะ
นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ รับกี่กล่องดีคะ
เอาหนึ่งกล่อง
ได้เลยค่ะ นะคะ กล่องหนึ่ง
แม่ค้าจ๊ะ ไว้เดี๋ยวฉันมาอุดหนุนใหม่นะ ฉันรีบอะ
ได้เลยค่ะลูกค้าขอโทษด้วยนะคะ
เอออันนี้ พันหนึ่ง
อะไรของนายเนี่ย
เอ้า ก็ฉันเห็นว่าร้านแกเนี่ยขายมะม่วงทอดน้ำปลาหวานแล้วมันขายดีฉันก็เลยเอามะม่วงร้านฉันเนี่ยมาขายต่อให้เป็นไงเอาไหมฉันคิดราคาเดิมเลยแถมให้เยอะกว่าเดิมด้วย
ขอโทษนะฉันไม่ได้รับซื้อเพราะฉันมีมะม่วงเจ้าใหม่แล้วนี่ทั้งลังนี้แค่สามร้อยถูกกว่าของนายตั้งเยอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะพอขายดีแล้วไปซื้อร้านอื่นได้ไง
เราไม่ได้ทำสัญญาการซื้อขายมะม่วงกันนะนายอย่ามามัดมือชกฉันแล้วอีกอย่างเนี่ยขายเกินราคาขนาดเนี้ยใครเขาจะไปซื้อ ที่ฉันซื้อมะม่วงนายครั้งแรกก็เพื่อแสดงความรับผิดชอบนายเอามะม่วงนายเนี่ยกลับไปร้านเลยนะ
เอาเอาเอานี่แกพูดอย่างนี้ได้ไงวะฮะนี่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเนี่ยเทมะม่วงลงไปทอดในกระทะของแกเนี่ยร้านแกจะคิดค้นเมนูใหม่ได้เหรอฮะร้านแกจะขายดิบขายดีแบบนี้ไง
นี่นายบอกว่านายเป็นคนเทมะม่วงลงไปในกระทะฉันเหรอ
เออคือ
นี่เรื่องทั้งหมดนายเป็นคนทำแต่ก็ยังมาใส่ร้ายแม่ฉัน แล้วก็ยังให้ฉันจ่ายค่าชดเชยไปอีกตั้ง หนึ่งพัน บาท แบบนี้เท่ากับว่าตั้งใจกลั่นแกล้งแล้วก็หลอกลวงกันนี่หว่า
เออคือแล้วไงวะโธ่ใครใช้ให้แกเนี่ยมาเปิดร้านขายของแข่งกับฉันวะฮะแล้วก็แถมมาแย่งลูกค้าฉันอีกโธ่
ฉันจะไปแย่งลูกค้านายได้ไงในเมื่อเราขายของคนละอย่างกันการที่นายขายไม่ได้แล้วมาทำลายคนอื่นเขาทางอ้อมแบบเนี้ยคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกนะ
นั่นน่ะสิแบบนี้เขาเรียกว่าคนขี้อิจฉากันนี่หว่า
เอาเอาเอา
คนแบบเนี้ยปล่อยให้ร้านเจ๊งเลยจะได้เข็ดหลาบ
เอาเฮ้ยเฮ้ยมาพูดจาอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวปาด้วยมะม่วงเลยมาแช่งร้านฉันแบบนี้ร้านฉันยิ่งขายไม่ดีอยู่ทองคำพูดเลยนะ
ไม่ถอนเว้ย
เอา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 
ไม่มีคำพูดของใครทำให้ร้านนายเจ๊งได้หรอก สิ่งที่จะทำให้ร้านนายเจ๊งก็คือนิสัยแย่ๆของนายเองนั่นแหละ จะทำลายคนอื่นแต่ดันแพ้ภัยตัวเองจะไปไหนก็ไปเลยนะขวางหน้าร้านฉัน
เอ้ย
จะไปไม่ไป
โถ่เว้ยไม่ขายก็ได้วะลูกค้าแค่ไม่กี่คนนะฉันไม่ง้อหรอกไปก็ได้วะ
ไปเลย ไป ไปสิ ขวางหน้าร้านฉัน
เอ้ย
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เราขายใกล้หมดแล้วขายดีมากเลย ดีดีเดี๋ยวทอดอีกทอดอีก มะม่วงทอดไหมจ๊ะมะม่วงทอดน้ำปลาหวานจ้าใกล้หมดแล้วนะจ๊ะ